คือว่าเสียว เอาอย่าอีกสองไว้ทั้งปลาดุก โอ้ เอาแล้ว ใครใส่สมหักเลย เอ้ยตัวแรกแข่งขันกันนะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานผู้ใหญ่บ้านพาลูกพาหลานเข้าครัวนะครับมาหาปลา สู่พี่สู่น้องกินอีกคือเก่านะครับ เลาะทางน้องนะครับได้นะครับบ่ยังอุดมโชคกันนะโชคกันนะบักไงเลยนะครับ มากับทีมงานนะครับมื้อนี้โอ้คุณ บ่าวสังมาคือเก่านะครับ
ครับ คือเขาครับมากินร่วม
บ่าวสัง
เข้าบ้านนะหมด
นะครับมาน้ำกันอายุหากินแต่หกจังน้อยมื้อนี้สิบ่ใส่เกี้ยวได้มื้อนี้สิใส่เกียงเอานะครับพี่น้องเฮา
ครับ
พี่น้องถ้าเบิ้งปลาน้องนี่รับรองว่า สุดยอดบ่ค่อยพลาด
ครับ
นะครับพี่น้องเฮาสุดยอดครับอ้าว
ต้องมันๆคือว่าล่ะครับไว้มันๆ
เอา
เอาปลาก้อยไปพูด เฮ็ดก้อยขึ้นเพิ่งก่อนเนาะ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง
จับขาไปไหมเออ
กินบกกินน้ำตักน้ำกินได้หมด เก่ง
ผมมีแกนั่นนะ
รูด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 ดีๆให้ใส่กล้องได้ไหมล่ะออกผลงานได้ไหมล่ะ
บ่ใช่ขวด
โอ้
เอาเอา
เขาไงเขาไงเขาไง ผมไงเขาไง
ลูกใหญ่ของไง
บ่ได้จ้อย ผมไงเขาไง ย่านนี้ย่านนี้อะไรเป็นของเพื่อนเราหรอมัน
อ้า
นั่นนี่
ว
โอ้โห ไม่จน การขึ้น มันก็ออกแล้วมัน
<laughs>
มาได้จะทำอยู่ไงบ้านนั่งกับเมียนจังหวะ โอ้ยแข็งเลยวะ
หากินยากลำบากครับพี่น้องตัดหญ้าจะเปลี่ยนรอยอยู่นี่บ่ได้คุบปลาคอใหญ่น้ำมูจ้าตัวปีนี้วะ การเงินโอ้ยที่เขาเสียบ่น้องมึง นายเลย ปวดลงเลิกๆแนวนั่นพ่อบ่คอใหญ่ บ้าเบิดยังไง เบิดที่พอดว่าเก็บพอดว่าสิเก็บเอาผู้เดียวเลยล่ะ
เนี่ยไปเลยไปเลย
เออ ออกนี่หมด โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่กว่าสังกูน่ะ
คู่กันเลย เปลี่ยนเสื้อยืน เอาไกลนะ
บ้า
โอ้ ของไงของไง ของไงของไง
ของไง
บุกยังไงครับ คือว่าเสียว
ยัง
มา ว่าเสียวตอนนั้นพอแล้ว
ไปเช่าอยู่ไม่เหี่ยวไหนตัวเดี๋ยวพวกมัน
แห้งไงไปนา
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิธีเด้อต่อไปที่หาสาปูสาปากกันสาน้ำก้นท่อออกมันแห้งก้นลงมันยังบ่พุ่งได้เจ้าของก้นลงมันเลิก จากบ่วิธีเฮ็ดจำไว้หาอยู่หากิน เออ บ่นี่บ่บอกเด้ที่บอกให้ หาน้ำออกมันแห้งก้นเอาเลิกมันได้ก็ได้ แต่ก้นน้ำเลิกๆพุ่งใส่เจ้าของจักมองไหนคือบ่
โอ้โห ถัง
บอกไว้ วิชาหาอยู่หากินเนี่ยบ่ได้แพง บ้านบ่ได้แพงวิชานี่
นี่ครับโซ่ก็สมัยเก่าใช่ครับ
มีทองชวดแดงเลย เสี้ยนมาจับมาดูไงเสี้ยน ไหนมีถุงมือ จำไว้อย่าไปกุมสาก็อย่าไปกุมก้นน้ำลึกๆ จำไว้เด้อ
จำดอกสีผู้ใหญ่บ้านเลยเฮ็ดยิ่งหวังได้ก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านเราเฮ็ดให้
มาดึงมึงเรื่องมันมาเร็ว
นั่นพี่อ้วนพ่อไปไหนพี่อ้วน
ก็จันคนสั่งเขาเจ้าโบราณที่สูบน้ำขึ้นน้ำบ่
เดี๋ยวก็เศร้า มาลงใต้ทางนี้เลยต่อไปบัดนี้
ปลายาไส้
เอาขึ้นเถอะครับ เขาเบียร์มาให้ขวดนึง
เขาไปหลับลงดิ
โอ้ไปแล้ว
ไหนทางไหน แค่ไหน เดี๋ยวพ่อขึ้น
รอดอ ไปรอดอขึ้นเร็ว
ใส่บ่เป็นนั่นแหล้ว
โอ้ยใส่แล้วก็จ่อใส่
เอาไป สะละคุณรัวมาเดี๋ยวบอสดีสีเท้าอยู่ดิ
ไปเร็ว
เดี๋ยวไปเอื้อม
กูน้อยๆขึ้นไป
ใส่ลูกเอาทาฮับต่อเด้อ เดี๋ยวสิมาคั่วอีกทางนี้ ปอดหัวมั่งไหม โอ้ยมันคือนักขักแต่หมดแดงกัน
โอ้ไข่ผัก
หลายครับ ย้อนตะไปมันก็พอปาดไข่
ไข่ ไข่
ขัดไปใส่ต้มมึงคักเลย
ใส่หมดเลย
เอ้ยเอาพอ เคาะไปลูกเคาะไป เอ้ยไข่เอเนี่ย หลายครับ
เออ
บ่กล้าเคาะเหมือนมันหลายปวด จะขอเกียร์ก่อนไม่มีเกียร์ เอาได้นะครับนี่ เมนูครับ จากเมนูปลาสดมาใส่กับ
ทายผู้ใจเขียนได้ไหมล่ะ
มดแดงสดมาเนี่ยมันจะเป็นเมนูอีสานครับเนี่ย คือเมนูกล้อยใส่มดแดงครับ นี่ละเมนูอีสานของแซ่บ ของคนอีสานขาสุกๆหรอครับแต่ว่าเพิ่นก็ว่าทาง เมืองหลวงเมืองใหญ่เพิ่นก็ว่าเป็นอันตรายอยู่ แต่ว่าเฮาก็
เลย
กินอยู่ในขีดจำกัดอยู่หรอกครับบ่ได้กินให้ใจยายยัง
ถูกกันดิ กินน้ำเพิ่นเนาะ
กินไปในน้ำอนามัยจักหน่อยครับ ต่อไปก็สิมีวิธีการต่อไปเครื่องปรุงเครื่องหยังก็สิครบแล้วครับ
หลุมใดหลุมกระไผ่
เกี่ยวไปจะป่าบ่
เอาไปแต่น้ำ
เจ็บป่ะ
แล้ว
งัวซะ
กล่อง นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าว ว่า
น้องพี่พร
ครับน้องก็มาเก็บตัว
เขาก็จะเริ่มขั้นตอนปรุงอยู่บัด
ถามของพี่พร
น้องไม่เจ็บตัวสิ
เอาไปแต่น้ำงัวซะน้องพี่พรหลุมกระไผ่
ความอร่อยก็อยู่กับการปรุงเนี่ยบัดแต่นึง
ว่าเป็นตะคือ หลุมมัน พญายุทธรวยเห็นบอกยวนกระไผ่
พริกข้าวคั่ว
โอ้เดี๋ยวมันก็เบิดเองดอกน้ำมันง่วง
บ่พี่แม่
ใส่ตามปริมาณนะครับ
กันเทิงพี่แม่
อ๋อ
ผู้ไทยคลิปกันทางไทยอยู่ต่ออยู่ เห็ดก้อย
หลุมเลย
นี่คือชูรสนะครับชูรสชูลง
หลุมกว่าไผ่หลุมกันหน่วยที่สองบ่
โอ้ยน้ำสิเบิดแล้วมิแต่ปานเสด็จแล้ว
ปลาก็ใส่ทิพรสนี่แหละใส่รส
บ่สิเบิดแล้ว
ใส่พอประมาณความอร่อยให้กลมกลืน
ปล่อยไปแล่นลงบึมบึม
ผักกับผักสดๆของแท้จากสวนครัวครับนี่ครับ
นี่มันบ่ได้ คุยเข้าแม่มาเลย
บ่ายสามหรือบ่
ยืมกล้องเลย
เด็กหน่อยผู้ใดบ่ยิ้ม
ในผักจากสวนครัวโดยตรงครับเนี่ยสวนครัวปลูกเองทำเองปลูก
บ่บ่ายสาม
ตีสามแล้วเด้ตีสามแล้ว
เอง กินเองครับไม่มี
แสดงว่าไป
ปลูกด้วย
บ่ายสอง
อินทรีย์
เอาน้ำง่วง
ไม่มีสารพิษ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อย
ว่าแล้ว เอาออก มาอยู่
เอาสูตรเลยครับ สูตรเท่าครบเครื่อง เดี๋ยวจะช่งปรุง อร่อยเหรอ มันมีเกิน
ตายเบิดเลย
ปฏิว่ามีหน่อยที่เหรอเอาอีกว่า
พอแล้ว พอแล้วอะไรพอแล้วพี่พอ
มาหัน
ถึงทองแล้วกูว่ามัน
ไปครับปรุงสามัคคี คือผู้บริโภคครับ
อย่านำกันหลายเด้อเป็นไรง่วนต่อยกัน
ลุกมาเด้อไป เหยียบดิ หาผู้ซี่มาดิมากล่องมาเลย
เอาใส่จานนี่ลงไปกินพุ่นเด้อเจ็บปลาบ่ทันแล้วเลยเครื่องหนึงมีน้องมาก้อยปลานี่บ้าวสังโอ้ยเสียสังนี่
เออ
มือขอบคุณครับ
เบิ่นสุดยอดพักกระโดน
เดี๋ยวครับมา
พ่อใหญ่เฮือดพ่อใหญ่อุดมมาให้บ่าวช่วยมานำเด้อนี่มื้อนี่ นะครับหลายคู่หลายคนมาอยู่นำกันนี่พุ่นน่ะ
ทีมงานหลายครับทีม้งานหลายครับ
โอ ยก้อยพุ่นน่ะ อย่าว่าซั่นว่าที่
เพื่อการกิน สังสรรค์ความเจริญท้องถิ่น
แม่นหยังมันก็ต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านซะก่อน
คุยคุยคุยเบิ่งกันลุงคุย
เออ
คันบ่นี่ก็
เบิ่งกันนะ
ความเจริญท้องถิ่น
คุยเบิ่งกันนะทำไง
ความอุดมสมบูรณ์ท้องถิ่น
กินเนี่ยเขาเบิ่งนี่ไหมเหรอใส่ผักหลาย
ยอด โอ้ยเห็นแล้วอดใจว่าไรผู้เฮ็ดก็ได้น้ำตุ่มน้ำจักกึบกัน
เอาซื้อมึงกันซื้อมึง
คุย
ยอดผักกระโดนหัวเด้อพี่น้องเอ้ย
มันมีผักกระแยงนำ
ก้อยปลาอยู่ทางอีสานเขาเอิ้นผักกระโดน ผักเม็กและผักกระโดนเนี่ยแซ่บครับ
เนี่ยมักเอ้ยผักกระแยง โอ้ยหอมหินเดี๋ยวผักกระแยงมา แก้วอีหยัง
น้ำมัน
แก้วน้ำเปล่า
น้ำตูมน้ำตูม
น้ำเปล่า ยำจะค้ำแล้วกันเอา
ต่อไปกัด
ยัง
ถุงมือไปสิ
เฮ้ย
ใส่ไงหัวมัน
โอ้ย
ไปบ่กินใส่ฝามัน
ทั้งนี้เขาจมหาแต่ใส่ มันไปติดกับไม้ยังว่าไปกิน
ใส่อยู่ทำไมเนาะพันละอุ้มอยู่ เอาคุยคุยครับ
โอเคครับ
คุยครับคุยครับ
บายบายพอละเอาเจียนโดนไก่ตีกันน่ะเนี่ย เจ้าของค่ายซุ่มไก่อ่ะ
นี่ ผักหลายอย่างหลายตุ่มครับ ไทย
มายัง อ๋อ
ทั้งไทย
เป็นไงอุดมเป็นไงเหือดไหม
หอมไทยทั้ง ผักกาดเงียนครับตุ่ม
นั่น บ้าวช่วยกับอยู่
ตุ่มน้ำเขาได้ไหมหรอ
เอาใส่ไปใส่เนาะ
เฮ็ดได้ไหมล่ะไปเฮ็ดก็ได้ตุ่ม
ใส่ข้ามไม่เงี้ยเนี่ย
แซ่บๆให้คนเบิ่งน้ำแน่ ไอ้พี่น้องกันเป็นไตเห็นเท่าว่าเป็นตาแซ่บเจริญอาหารแน่
เออ
เขาลวกผักใส่รถจะเห็นว่าเขากิน
ก็เฮ็ดว่าแซ่บเพิ่นว่าบ่เป็นตาเจริญอาหารเด้
ก่อยปลาไหมครับ
นี่บ้าวช่วยนี่
สุกในเมืองปลามันจะไหลกับฝน
บ้าวช่วยคนโก้
มาใส่ไปใส่ข้าวมันยังเดียวเว้ย
มันบ่ขึ้นแต่บ่น้ำมันเป็นหยัง
พักเครื่องดิพักเครื่องไหม
สุดกันในบางคนไม่จะกินกับอิ่ม
แม่
<laughs> อีกอย่างหนึ่ง
ว่ามันบ่บกนั่น
ไปพูดกินปลามาพี่กินเขาคือว่าดิ
ไปสูบน้ำขึ้นแล้วก็เจ็บลงไปเก็บ
ว่าพูดเอาผักกับคน
เอาคลิปนี้ก็จบตอนนี้ไปก่อนครับพี่น้อง
เอา
ว่า
ต่อไปข้างหน้าก็สิทำภารกิจอย่างอื่นคือเจ็บปลาต่อในหนองอีกเดี๋ยวจังไปเฮฮากันในหนองอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้ว
เอา พี่น้องเฮากินข้าวแล้วสิพาลูกพาหลานลุยต่อเลยพี่น้องเฮา ทีมงานเฮาสู้บ่ โอ้ยสู้สองไร่หนึ่งเฮ็ดจังได๋ซุ่มหนึ่งเป็นจังไดวะ
ตัวผม
เพิ่นฆ่าพระเขาอยู่
มันข้าวเขา
เอากระสูทางนี้ก่อนเฮาเรียกพระเขาก่อน
เอา เออ
ปลามันอยู่ในหนองนี่ว่างอยู่2 ตันนี่ล่ะมันทิ่มไปว่าไร
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
จังไดปลามันยังเหลือหลายอยู่ก็เลยสินำเอาปลาก่อน
ตำหุ้งแซ่บๆพี่น้อง
แต่ทั้งเสียบทั้งตำบักหุ่งอีกอย่างก็ได้
ตำหุ้งก้อยปลาพี่น้อง
ไป
ไปวัดลง
พี่น้องลง
ครับลงต่ออีกโปรแกรมอยู่
ทีมงานเร็ว
เดี๋ยวเห็นปลาตัวใหญ่เลยสิให้พี่น้องเบิ่งเห็นน้ำอีกหรอก
โอ้ ขึ้นสู่ฮะแกว่าเบ้าสังนะ โอ้ย โอ้ ยอดเลยสุดยอดกำลังปานวัยรุ่นนะ
ปลานอนพี่น้องเอ้ยปลาอะไรมาหลายเถอะ เอ้ยปลาสลิดครับ พี่น้องแถมท่าอยู่ครับแถมท่าอยู่
สุดยอด
โอ้ พี่เสือครับพี่
น้องเฮานะครับตอนนี้ทีมงานนะครับเข้มแข็งอีหลีว่าสุดยอดอีหลี ตอนนี้กำลังร่วมโตกันร่วมพ้นกันเอาปลาสลิดตอนนี้ สุดยอดเลยนะครับแต่ทีมงานเข้มแข็งเบาดน ไข่ไก่ซุ่มไก่น้องจางนะครับเบาบอก เบาช่วยนะครับ ช่วยนะครับในอีสานมวยใหญ่อุดมมันนี่เก็บพอดแซงเย็นแล้วเริ่ม แซงเย็นแล้วเริ่มโซ่สเต็ปแซงเย็นแล้วนะครับตอนนี้ เกินแล้วเนาะเอาปลาสลิดแต่ก่อนนั้นจังไรเอาปลากระใหญ่อีกรอบหนึ่งแต่ก่อน พี่น้องเฮานะครับนี่ โอ้ยแรงกินตะแปรซาเด้อตากล้องเฮา มื้อนี้มีมาหน้าที่ สำบายยังน้อยถ้าตัดผักให้ หน้าที่ลื้อคนละตำแหน่งมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน เลยมีโอกาสจังน้อยพี่น้องเอานะครับ
โอ้โหโลเคดีมาดุกคอ
มามึงมาสนิทตัวนี้นะ โอ้ 4 ขีดครับตัวนี้ ทอดเอ้ยสุดยอด
ม้วนมึงครึ่ง
ม้วนมึงครึ่ง
เอาเสียอีกสองใบทั้งปลาดุก มึง เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว
เห็นหนัง
มาเร็วจัง เอ้ยไปไหน
มันตกทีเดียวเลยสองตัวเลย โอ้ยเบิ่งเนี่ยแหละพี่น้องว่าเบิ่งปลาไหมปันปลากันเนี่ยนี่ปันปลาของแท้บ่มันจุ่มขางัวเลยปันปลากัน มาเบิ่งพี่ นะครับ โอ้ยกินกระหลายเลยเด้มื้อนี้คุณน่ะมีแต่บักใหญ่ๆเขาไปใกล้ๆกันนะ
เอา
ตากล้องพี่โอ
เดี๋ยวสิว่าบ่ให้
โอ้ยบักมีแต่รุ่นโลก
นั่นล่ะค่าเคียงเพิ่นน่ะแม่
นี่มือนี่ได้ตอนพอแล้วปันกันก่อนให้บักปอกก็
ให้สองตัวเด้อ
พอแล้ว
ตายเคียงเดี๋ยวว่าบ่ได้
ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามมื้อนี้ไปหากินข้าวปลามื้อนี้หมานอยู่ดอกมีแต่บักใหญ่ๆคุณน่ะพี่น้องทีมงานปั่นปลากันนะสู้พี่สู้น้องกินกันดอก
เดี๋ยวให้มันหมดหันก่อน
หุ้นกันหุ้นกันขอบคุณหลายๆ FC พี่น้องเฮาเด้อ
เอาขึ้นเด้อพี่แสงมันโดดเส้น
โอ้ยผู้ กดแชร์กดไลค์ให้ติดตามผู้ซับตะไคร้ให้ครับขอบคุณครับ
ไปตอนนั้นเด้อ